ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครู kanokon panassabodeekun นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กนักเรียนมาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่สองเรื่องใจหายนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
บทที่สอง ใจหาย รู้จักคำนำเรื่อง เกา แฉะ บ่อ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ไถ เอา แวะ แก้ เพี้ย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน พัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน รวม เกรง ครับ พริก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา วิธี น้ำป่า มะรืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย หน้าเสีย ไหล่บ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย ใจหาย เช้าวันนี้ลุงกำนัน เชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่า ถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพ พ่อของภูผา และควานมิ่ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกลไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบก ใบบัว ไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบก ใบบัว จะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหาย น่าเสีย ทั้งลูกคน ลูกช้าง ไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใส ยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวง อยู่ไม่ไกล นั่งรถไป สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไร พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบก ใบบัวไปเมื่อไหร่ครับ ภูผาถาม ปาง หมายถึง ที่พักกลางป่าชั่วคราว ปางช้าง หมายถึงสถานที่ฝึกและเลี้ยงช้าง ปางช้างหลวง หมายถึงสถานที่ขนาดใหญ่ หรือโรงเรียนฝึกช้างและลูกช้าง วันมะรืนนี้ ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไป แวะส่งใบโบก ใบบัว ที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใส มองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสอง มองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่า ใบโบก ใบบัว จะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็ก เพื่อนช้าง เตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรง ขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพี้ย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งแอ่ง เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะแฉะ ใบโบก ใบบัว โบกหู แกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิกเอิกแอกแอกอย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย
ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้อ่านเรื่องใจหายไปแล้วนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งจากบทเรียนนี้ใครใจหายบ้าง นักเรียนก็ลองดูแล้วตอบด้วยนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมดแปดข้อ นักเรียนลองทำกันดูนะคะ